สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะใน Minecraft Bedrock Edition นะครับผมวันนี้นะครับผม Sonic the Hedgehog นะ map นี้นะครับผมมีการอัปเดตนะหลังจากที่หนังเรื่อง Sonic the Hedgehog 2 เนี่ยได้ออกโรงนะครับผมนะก็มีการอัปเดตโลกของSonic ในเกม Minecraft นี้นะครับผมนะก็ จะมีการเพิ่ม skin ใหม่มา2 skin นะครับผมก็คือ skin Sonic กับ Tails ในชุดกันหนาวนะครับผมตอนที่ทั้งสองคนขึ้นเขานะครับผม แล้วก็จะมีโลกใหม่ด้วยนะโอเคเรามากดอัปเดตกันก่อน โอเคดาวน์โหลดเลย ก็รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งเนาะโอเค ทีนี้เราก็กด create this world เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ในโลกนี้แล้วนะซึ่ง ตอนนี้เนี่ย skin ที่เราใส่เนี่ยมันไม่ขึ้นมาเป็น skin ชุดกันหนาวนะผมนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบที่ มันเปลี่ยนแปลงตัวละครได้เนาะก็ map ก็จะ เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันเป็น หลังจากที่เราอัปเดตมาเนี่ยมันก็เป็น map ใหม่เลยเนาะ โอเคตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป นี่ไงมีทีวีตรงนี้ละ โอเค เราก็จะเข้ามาตรงนี้ ฮึบไหน เอ๊ะ อ๋อนี่ไงมัน trigger ตรงนี้ โอเค ยังมี Green Hill Zone อยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีโซนใหม่มาคือโซน Labyrinth Zone นะครับผมนะซึ่งเป็นโซนที่อยู่ใน Explore Labyrinth Zone right this way ไหนอะ นี่เหรอนี่ไม่ใช่ปะ อย่างที่บอกนะผมนะว่าก็จะมีLabyrinth Zone มาเพิ่มนะครับผมนะเพราะว่าเป็นโซนที่อยู่ในหนังเรื่อง Sonic the Hedgehog นะครับผมนี่มาละ นี่ไง Labyrinth Zone นะครับผมอันนี้ก็อะไรเอ่ยไม่แน่ใจนะ Welcome to Labyrinth Zone ก็ประมาณนี้เนาะ เอ๊ะตะกี้มันเขียนอะไรเกี่ยวกับ Master Emerald ด้วยไปเก็บ Master Emerald แล้วก็ชนะใน Master Mode Unlock Achievement ใหม่ชาวแล้วก็อย่างอื่นๆนะครับผมนะ โอเคงั้นเราก็มาลองเข้าไปดูโซนใหม่กันเลยเนาะเอ้ยอันนี้อะไร Tail Ancient Computer โอเค ยังไม่มีอะไรเนาะ นี่มีรูปของโซนิกทอมแล้วก็แมดดี้ด้วยนะครับผมจากหนังเรื่องแรกนะ อันนี้น่าจะเป็น ฉากบน ดาดฟ้านะผมตอนไปเก็บเหรียญมาเนาะ spoil ไหมเนี่ยไม่น่า spoil หรอกเนาะหนังมันออกมาตั้ง 2-3 ปีแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับผมนะก็ Sonic the Hedgehog ภาคแรกนะครับผมมีอยู่บน Netflix เนาะก็ไปลองหากันดูได้นะครับผมส่วนภาค 2 ก็ ยังมีฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับผมบอกเลยว่าต้องไปดูนะครับผมมันสนุกมากนะ โอเค แล้วอันนี้อะไรเอ่ย ไปถึง Act 5 ของโซน Labyrinth Unlock Master Emerald แล้วก็ ชนะโหมด Master นะครับผมนะ โอเค เราลองเข้าไปใน Labyrinth Zone เลยฮึบ โอเค มาถึงแล้ว อู้ โอเค ก็เหมือนกับโซน Labyrinth ที่เจอใน Sonic ภาคแรกเนาะ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ โอเค อู้ มีกับดักแบบนี้ด้วย โอเค อันนี้ อ๋อ โอเค เปิด อู้ น่าจะต้องรอตอนที่มันลงไปอย่างนี้ โอเค อุ้ย เราตกลงมาจนได้อ้อ โอเค เราไม่ได้ขึ้นด้านบนนะ โอเค ไม่เป็นไร เรามาทางข้างล่างก็ได้นะครับผม ไปได้เหมือนกันเนาะ อุ้ย เกือบละ อู้อุ้ย แต่ละ อุ้ย นี่แล้วก็มีทางน้ำแบบนี้ด้วยเหมือนในเกมเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนในหนังด้วยนะ โอเค เก็บเหรียญไป ว่าแต่ อุ้ย อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ย เกือบกระโดดได้แล้วตะกี้ ว่าแต่ไอตรงที่เอาไว้เก็บ emerald มันจะอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย อันนี้อะไร อ๋อ มีหน้าลาย creeper ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ น่าจะแค่เป็น ของประดับโซนนะครับผม โอเค เจอ checkpoint แล้ว อู้โอ้ตายละ เรายังไม่ค่อยชินเลยนะ มาเล่นแบบใหม่นะครับผม ก็โดนนู่นโดนนี่ไปตามปริยาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตายละ โอเค รอมันขึ้นมาก่อน จริงๆ เราควรจะไปให้เร็วกว่านี้นะเนี่ย แต่ว่าอันนี้เรามาสำรวจก่อนไง จะได้รู้ว่าต้องไปตรงไหนอะไรยังไง อุ้ย โอ้โอเค ข้างล่างมีสปริงอยู่ โอเค เลี้ยวนี่ จะมีตรงไหนให้เราเก็บ emerald ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้อะตกไปแล้ว <laughs> แป๊บเดียวก็ตกซะแล้วนะ อ๋อ ไอหุ่นยนต์ตัวนี้ ก็ว่าอยู่ตอนแรกไม่ได้มองมันดีๆ ก็ว่าอยู่ว่าไม่น่าจะมีหุ่นยนต์ตัวแบบนี้ อุ้ย อู้อู้อุ้ยโอ้ ข้ามมาได้ไงเนี่ย โอเค เฮ้ย โอ้นึกว่าหนาม โอเค อุ้ย อ๋อ อันนั้นมันคือ อ๋อหน้าวิลเลเจอร์ อันนั้นมันคือตรงที่พ่นไฟนั่นเอง โอเค เออ ทำแบบนี้ก็ได้ โอ้ โอ้ตะกี้ดูเหมือนได้ combo อุ้ยตะกี้โอ้ เรามักจะกระโดดก่อนที่อันนั้นตลอดเลยอะ โอเค โอ้ยเพิ่งเห็นว่าแอนิเมชันเป็นแอนิเมชันที่ใช้เหมือนแบบเดียวกันในเกมด้วยนะ อ๋อผ่านแล้วเหรอ โอเค แต่ว่าเราน่าจะยังไม่ได้ไปต่อ Act 2เนาะเพราะว่า มัน อ๋อได้ไปต่ออยู่เนาะ Act 2มันไม่ต้องใช้เหรียญนี่หว่า แล้วก็เราก็ต้องมานั่ง unlock ตัวละครใหม่นะครับผมนะเพราะว่า มันเป็นการโหลดแบบใหม่มาเนาะโอเคไม่เป็นไร ไปต่อที่ Act 2กัน เขาบอกว่าต้องให้ถึง Act 5ใช่ไหมถึงจะได้ achievement เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผมว่าจะไปถึง Act 5ไหม จริงๆ Labyrinth Zone น่ะใน Sonic ภาคแรกอ่ะมัน จัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภทโซนแนว puzzle เนาะแบบไขปริศนาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยจะแบบ ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้วิ่งเร็วมากนะผมนะ แต่ถ้ายังอยากวิ่งเร็วมันก็พอมีพื้นที่ให้แหละแต่ว่าแค่อาจจะต้องแบบ อาศัยการจำอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่า ในโซนเนี่ยมันตรงไหนวิ่งได้ตรงไหนกระโดดได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็น่าจะเช่นกันนะครับผมโอเค ลงน้ำไป เวลาโซนิกมันวิ่งเร็วมันวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะอุ้ย นี่ชนได้ก่อนนะโอ้โหสภาพ เราไม่น่าจะผ่านไปถึง Act 2ได้แล้ว นะ ถ้าสักขนาดนี้โอ้ เกือบแล้วอุ้ย เฮ้ยนี่ไงอันนี้ Master Emerald ใช่ไหม นี่ไงเรามาเจอ Master Emerald แล้วนะครับผมนะ ไม่นึกเลยว่าจะอยู่ตรงนี้โอเค แปลว่ามันน่าจะต้องมีที่อื่นอีกใช่ไหมในด่านอื่นๆถ้าหากว่ามีรอยแตกตรงกำแพงก็น่าจะลองวิ่งเข้าไปดูก่อนนะผมนะว่ามันใช่ไหม ฮึบโอ้โหไม่ได้ โอ้ ถ้าเป็นโซนิกแบบ modern นี่คือวิ่งใส่นี่คือหุ่นยนต์ไม่มีทางอยู่ได้แล้วนะ อุ้ยเกือบละ โอเค วิ่งวิ่ง โอเคกระโดดอ๋อตกไปแล้วอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ ข้างหน้าเป็นสปริง แล้วก็กำแพง โอเค ฮึบ โอเค โอ้ไม่น่าจะได้ไปต่อ X2 นะ X2 มันต้องใช้แหวนกี่วงนะ กี่วง16อ๋อโอเคได้17พอดีเลย โอเคเราไปต่อได้อยู่นะครับผม โอเคมาถึง X3 แล้ว X3 นี่น่าจะต้องใช้แหวนประมาณ16คูณ2เท่าไหร่วะ32วะ ประมาณนั้นนะโอเค เราก็ต้องเล่นให้ดีๆหน่อยนะครับผมไม่งั้นก็คือตัวเย่นะแล้วก็แหวนก็คือไปหมดเลย ไม่ได้ไปต่อคุณไม่ได้ไปต่อ โอเค ด่านก็จะคล้ายๆเดิมนะครับผมนะแค่เปลี่ยน layout นิดหน่อยนะ อุ๊ยเกือบไปแล้ว โอเคมีแหวนอยู่ด้านบนนี้ด้วยเนาะ เอ๊ะ อันนี้ คืออ๋อ เป็นอินวิเฉยๆนะ โอเค เราได้อินวิมาแล้วตอนนี้เราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับผม โอเคงั้นเราก็รีบวิ่งไปเลยดีกว่าก่อนที่มันจะหมดก่อน ฮึบ โอ้เสียเวลาอีก โอเค อึ๊บ โอเคอินวิเราหมดแล้ว ทีนี้ก็ต้องค่อยๆระวังละอู้เกือบไปละ Master Emerald น่าจะอยู่ที่เดียวกันหมดเลยไหม ตรงเนี้ยน่าจะใช่เนาะ โอเค อู้ ตายละ ไม่น่าได้ไปต่อ X3 แน่เลยอะ นั่นไง จบกัน โอเค X3 ใช้32แหวนจริงด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ อุ้ย อ้อนี่ไง อุ้ย เราได้ฉากที่1กับฉากที่6มาแล้วนะ อันนี้ ต้องมี6อันโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนที่ไปถึง X3 แล้วกันนะครับผมนะ โอเคเรามาอยู่ใน Act 3แล้วนะครับผมนะก็ มากมายเหลือเกินนะหลังจากที่ Act ตะกี้นะครับผมนะหลายอย่างด้วยกันเนาะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ มาถึง Act 3ได้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรอ๋อกะจะกระโดดขึ้นไปเก็บ มอนิเตอร์แหวนข้างบน โอเค รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เรา เข้าโซนมาใหม่เนี่ย ที่ Emerald จะอยู่เนี่ย ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยนะ อย่างตะกี้มันก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะมันเป็นที่อื่น ถ้าขึ้น footage ให้ดูก็น่าจะเห็นนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนโอเค แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราจะ ได้ไปเจอตรงนั้นอีกหรือเปล่านะ น่าจะได้เจออยู่แหละ ถ้าหากว่าเราไปดีๆนะ โอเค ฮึบ เฮ้ย โอเค นี่น่าจะตรงนี้เนาะ น่าจะมีอีกใช่ไหมอ๋อตรงนี้เปลี่ยนเป็น Extra Life แล้ว ตะกี้มันเป็นEmerald Shard เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจออีกหรือเปล่านะ อุ้ยเห็นแล้ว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  เห็นแล้วว่าตรงไหน เห็นแล้วว่าตรงไหน อุ้ย เรากระโดดไปแบบนี้ได้ไหม อึ๊บ โอ้ยไม่ได้หรออุ้ย โอ้โหค้างเลยนะตะกี้ อุ้ย โห สู้ชีวิตเหลือเกิน นี่ไงเจอแล้ว โอเคเราเจอแล้วว่าแล้วว่ามันต้องมีอยู่ตรงนี้สักที่หนึ่ง อุ้ย แล้วแหวนก็ไม่ใช่จะเยอะด้วยนะ โซนเนี้ย นั่นแหละฮะ โอเค แล้วเราก็จะมาตัดกันไปอีกรอบจนกว่าจะถึง Act 4นะครับผมนะ โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่ใน Act 4จนได้นะ หวังว่าคราวนี้คงจะไม่ต้อง จบที่ Act 4แล้วก็ไปเริ่มที่ Act 1ใหม่ จนมาถึง Act 5นะโอ้ แต่เริ่มเลยเว้ย โอเค โอเคเราค่อยๆไปก็ได้ด่านนี้มันไม่ใช่ด่านที่ สามารถไปเร็วได้อยู่แล้วนะ แต่ทางที่เป็น โซน Labyrinth เนี่ยผมแปลกใจนะที่ไม่ค่อยมีช่วงที่ได้อยู่ใต้น้ำนะเพราะว่าถ้าเป็นในเกมจริงคือแบบ แทบจะ 80% ของด่านอะ อยู่ใต้น้ำหมดเลยนะ ก็คือแทบจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนบกเลย เขาคงจะคิดว่ามันยากเกินไปหรือเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะเพราะ สภาพ เพราะว่า Labyrinth มันเป็นโซนน้ำอยู่แล้วเนาะในเกมโซนิกมันทุกๆภาคจะมีโซนน้ำอยู่อย่างน้อย1โซนเนาะ โอเค คราวนี้ต้องได้ แหวนกี่วงนะ32ไหมถึงจะผ่าน ฮึบโอ้โหกระโดดมาอุ้ย นึกว่าชนหนามซะแล้วตะกี้ไม่ชนหนามเหรอโอเคเราจะได้แหวนครบก่อนจบด่านไหมเนี่ย52แล้ว54แล้วอีกนิดเดียว ข้างหน้าต้องมีอีกบ้างแหละนะ อุ้ย โอเค ค่อยๆไปก็ได้ข้างล่างนี้มีไหม ไม่มี60อ๋อโอเคโอเคข้างบนนี้มีข้างบนนี้มี โอเค โอเคได้ครบอยู่ได้ครบอยู่ นึกว่าจะไม่ครบซะละ อ๋อเป็น48ก่อนเนาะแล้วก็64โอเค เรานับพลาดเองนะทุกคน มาถึง Act 5แล้ว Act นี้เราจะเจอ Emerald Shard อีกไหมเนี่ย อึ๊บโอเค กระโดดไว้ก่อนน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ เวลามาถึงตรงนี้เราต้อง อย่างนี้ตลอดเลยอะ รอมันขึ้นมาก่อนไม่งั้นก็คือโดนทิ่มแน่ๆ โอ เค ฮึบ อุ้ยนี่ขนาด มาข้างล่างน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ นี่ขนาดเรากระโดดแล้วนะ จะครบ64อันไหมเนี่ย แต่ว่า achievement มันให้ถึงแค่ Act 5นี่เนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าได้ไม่ครบก็เดี๋ยวค่อยไปเล่น Act 1ใหม่แล้วก็ไปหา Emerald Shard ใหม่ก็ได้โอ้ ทุกครั้งไม่เห็นจะโดนเลยตรงนี้ ฮึบ แต่ถ้ามาตรงด้านล่างๆมันก็จะช้าๆหน่อยนะถ้าแบบ ถ้าแบบ เราทำได้ดีแล้วขึ้นไปถึงด้านบนได้เนี่ยมันก็จะ ไปเร็วหน่อยเนาะ โอเค อันนี้เราน่าจะได้ achievement อีกอันแล้วนะผมนะก็คือ ไปให้ถึง Act 5นะครับผม ไหนดูซิ อันนี้เราได้ Emerald Shard ครบยังเนี่ย Shard 3 1 2 3 4 5เลยอีกอันนึงเนาะ นี่ไง ได้ชาวสีใหม่มาเป็นสีแดงนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นชาวของนัคเคิลหรือเปล่านะน่าจะใช่เพราะว่ามีข้างๆเหมือนนัคเคิลแล้วก็มีตรงขาวๆนี่ด้วย นี่ไง ถึง Act 5 Unlock Master Emerald แล้วก็ Complete Master Mode Master Mode นี้น่าจะต้องหา Master Emerald ให้ครบก่อนเนาะ โอเค เราไปลองดูใหม่นะครับผมนะว่าMaster Emerald Shard อยู่ตรงไหนนะผม ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับผมนะ Emerald Shard อันสุดท้ายนะครับผมนะ โหกว่าจะเจอได้นี่ต้องเข้า YouTube ไปเปิด Tutorial ดูนะครับผมนะว่าไอ้พื้นตรงเมื่อกี้มันหล่นลงไปได้นะครับผมนะอยู่ไหนนี่ไง จึ๊บ Shard to Unlock นี่เราได้ Master Emerald มาแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปลดล็อก Master Mode แล้วไปเช็คที่ Master PC นะครับผม นี่ ได้ชาวใหม่ตัวอันนี้ ทำสีตาม Master Emerald หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าสีนี้มีในเกมปกติไหมนะ โอเค Master Mode The Master Emerald's Energy พลังงานของ Master Emerald นะครับผม ทำให้เครื่อง Machine เก่าๆนี่นะครับผมนะทำให้มันมีพลังงานนะครับผมนะ ได้ Unlock Master Mode มาแล้ว สามารถจบ Challenge นี้ได้ด้วยชีวิตเดียวได้หรือไม่ Speed your way through a harder version of Labyrinth Zone ก็รีบวิ่งไปให้จบใน ฉาก Labyrinth Zone ที่ยากกว่าเดิมนะครับผมนะก็คือถ้าหากว่าอยากจะเก็บสถิติไว้เนี่ยก็เข้า Discord เขาแล้วก็ไปแปะอะไรอย่างงี้ไว้เนาะโอเคแล้วก็มาดูกันเลย Master Mode โอเค คราวนี้เรามีแค่ชีวิตเดียวนะผม อย่าบอกนะว่ามีอ๋อนึกว่ามีแหวนแค่วงเดียว อุ๊ย ตายละ เริ่มมาแล้วก็จะตุยเย่แล้วนะ ฮึบ โอ้ layout เปลี่ยนไป ฮึบ อ๋อ โอเคนึกว่าทางนั้นลงได้ ฮึบ โอ้โอ้โอ้โอเค ฮึบ อุ้ย โอเค อุ้ยอุ้ย ฮึบ ไม่ค่อยจะเร็วเลยเนาะ โอเค จะพยายามไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับผม อุ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า อะ อ้าว ครั้งนี้ไม่เห็นโดนอะไรเลย ครั้งที่แล้วเราโดนไปก็ เสียแหวนไปตั้งเยอะ โอ้อีกละ โอเค ฮึบ อุ้ยอุ้ย โอ้โห จะหลบยังไงล่ะนะ โอ้โห ยากขึ้นจริงด้วยแฮะ อุ้ย โอ้โห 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 โอเค โอ้โห จะยากไปไหนเนี่ยพี่ อู้ โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อุ้ย เกือบ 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 โอเค ได้แหวนเพิ่มมาละ โอเค อุ้ย เกือบละ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 โอ้โห อันนี้ขึ้นไปไม่ได้แฮะ โอเค โอ้ อุ้ย เกือบละ แล้วทำไมเพลงมันไม่เปลี่ยนให้เราเนี่ย บั๊กอีกแล้ว บั๊กบ่อยนะแบบเนี้ย อุ้ย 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 เกือบไปแล้ว ใกล้จบหรือยังเนี่ย อู้ อู้ ฮึบ ฮึบ อุ้ย โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะ อุ้ย เกือบแล้ว นี่ไง โอ้ย นอ ติดนู่นติดนี่อยู่ได้ ฮึบ อุ้ย โอ้ ด่านนี้ยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เกือบแล้ว โอ้ อันนี้น่าจะจบแล้วไหม จบแล้ว นี่ไงจบแล้ว เราได้สถิติมาคือ3นาที25วินะครับผมนะ โอเค อย่างน้อยก็ take screenshot ไว้หน่อยแล้วกัน โอเค นี่เรา complete master mode แล้วครับผม เราก็ได้ชาวตัวใหม่มานะ อุ้ยเป็นชาวลาย creeper ซะด้วย น่ารักจริงๆเลย ไหนหันหน้ามาสิ เออ เราก็กดคลิกขวาเล่นกับมันได้นะครับผมเฮ้ย มีสีขาวเหมือน creeper ด้วยทำมาได้ดีนะเนี่ย น่ารักอะ่ะ เออ โอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับDLC ของ Map Sonic the Hedgehog นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณเพียงเท่านี้เนาะที่เหลือก็เหมือนเดิมแล้วครับผมนะ มี Green Hill Chemical Plant แล้วก็ Sky Sanctuary นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่ดูกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับผมนะ ใครที่ดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ แล้วก็เรามีช่องทางติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมนะ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย